ซึ่ง สิ่งต่างๆตรงนี้ก็ต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ทาง รัฐบาลอิสราเอลก็จะมีการดูแลนะครับ ถ้าหากว่ารับบาดเจ็บ ไม่เกิน 19% ก็จะ ให้การช่วยคือไม่ <coughs> เกินกว่า 10 ไม่เกิน 19 นะครับ ก็จะให้การดูแลนะครับในการเยียวยาครั้งเดียวนะครับ ประมาณนะฮะโดยประมาณ 1,400,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าหากว่าบาดเจ็บ เกินกว่า 20% ไป ตรงนั้นก็จะให้การดูแลประมาณ 60% โดย 20% นะครับ โดย ดูแลตลอดชีวิตนั้นนะครับ จาก ไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือเทียบกับเงินเดือนที่ทำงานที่อิสราเอลนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆที่ กลับมาตรงนี้ทางกระทรวงแรงงานของเราตัวผมเองก็พยายามที่จะ ช่วย เหลือแล้วก็ จะประสานหลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมด สงบเรียบร้อยนะครับเราก็จะพยายามส่งกลับไปทำงานโดยจะประสานกับนายจ้างคนเดิมนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับสำหรับตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วมีผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ซึ่งพวกเราคงทราบแล้วว่ามีแน่นอน คือทางการอิสราเอล เขาก็จะดูแลเยียวยานะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตไม่มีเงินก้อนให้แต่จะเยียวยา ภรรยาและบุตรนะครับภรรยาเนี่ยจะได้ เงิน ตลอดระยะเวลาที่ยังไม่ได้มีการแต่งงานใหม่นะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก 30,000 กว่าบาทเพราะจริงๆมันอยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็บุตรจะดูแลจนกระทั่งถึงอายุ 18 ปีก็เงินเดือนก็ประมาณสัก 10,000 หรือ 15,000 ก็แล้วแต่นะฮะตรงนี้ก็อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนอีกเช่นกัน บุคคลที่เสียชีวิตเราจะดูแล 40,000 บาทนะครับสำหรับคนที่มาได้รับบาดเจ็บก็ 15,000 บาทส่วนค่าทำศพ ก็ 40,000 บาทนะครับตรงนี้เราก็จะดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงาน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ